อาจารย์จะพูดถึงที่มาที่ไปของสื่อมวลชนตะวันตกนะครับ ถ้าเราดูประวัติศาสตร์แล้วศาสนาอิสลามนั้น เผยแพร่มาสู่ตะวันตก ในช่วงที่หลังสงครามครูเสดปี 1100 นะครับสมัยนั้นนั้นอิสลามนั้น ได้ไปเผยแพร่ในทวีปยุโรปในหลายๆประเทศ ทำให้โบสถ์คริสเตียนหลายๆโบสถ์นั้นถูกเปลี่ยนมาเป็นมัสยิด นะครับ และบาทหลวงอาบิชอปสมัยนั้นเกิดความเกลียดชังมุสลิมเป็นอย่างมาก ก็เลยจะทำยังไงเพื่อให้คนทั่วโลก มองว่าอิสลามนั้นร้าย ก็ร่วมมือกับยิวซาอนิส ยิวซาอนิสเป็นยิวที่ เป็นศัตรูกับอิสลามมาช้านานนะครับ และก็สร้างสื่ออย่างหนึ่ง ก็คือสื่อเพื่อทำลายล้างอิสลามนะฮะ ซึ่งเราทราบดีว่าที่มาที่ไปของสื่อตะวันตกนั้นต้องการที่จะทำลายอิสลาม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสื่อตะวันตกนั้นได้สร้างสโลแกนต่างๆนะครับให้กับศาสนาอิสลามมากมายนะเดี๋ยวจะเขียนบนกระดาษ อย่างหนึ่งที่เราทราบดีก็คือ สื่อคำว่า Islamic Fundamentalist สื่อตรงนี้เนี่ยเพื่อจะบอกว่า มุสลิมที่ยึดหลักอัลกุรอานและซุนนะห์ เป็นมุสลิมที่หัวรุนแรง อย่างหนึ่ง ที่เราทราบดีก็คือ สื่อ ทีวีหรือโทรทัศน์ ในสมัยอดีตในประเทศสหรัฐอเมริกา ใครมีสื่อทีวีในบ้านคนอเมริกากลัวมาก เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะสร้าง ข้อมูลว่าใครที่มีสื่อทีวีในบ้านเป็น spy สำหรับรัฐบาล รัฐบาลทราบหมดว่าคุณทำอะไร ก็เลยไม่อยากมีทีวีเพราะฉะนั้นสมัยนั้นก็ว่า idiot box หรือกล่องโง่ๆอันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเขาบอก idiot box ในอเมริกาคือกล่องที่โง่ๆใครที่มีกล่องที่โง่ไม่ต้องมีเอาออกให้หมด ทำให้คนอเมริกานั้นขาดสื่อ คนอเมริกาจะไม่ดูทีวีแบบบ้านเรา คนอเมริกาจะบริโภคสื่อโดยการที่ ฟังข่าวจากรัฐบาลของเขาอย่างเดียว คนอเมริกาจะไม่ทราบ ต่างชาติเขามีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนอเมริกาเขาจะฟังรัฐบาลอย่างเดียวนะครับนี่คือแผนการร้ายของยิวซาอุดิสที่เกิดขึ้นในโลกนี้ และก็ยิวไซออนิสต์เนี่ยต้องการทำลายล้างอิสลามด้านไหน ด้านการศึกษา ก็เลยสร้างมหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐอเมริกาหนึ่งมหาวิทยาลัยของยิวก็คือ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ สร้างสื่อขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เพื่อจะบอกว่าอิสลามไม่ดีอย่างไร ก็ส่ง นักศึกษามาทำการวิจัยเพื่อทำลายล้างอิสลาม นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบแต่ยิวและก็คริสเตียนที่มีความคิดต้องการทำลายล้างอิสลามพยายามจะบอกว่าอิสลามมันเลวร้าย มันอันตราย นะครับก็เลยมีสโลแกนหนึ่งก็อิสลาโมโฟเบียจะได้ยินไหม อิสลาโมโฟเบียคือโรคกลัวอิสลาม เรารู้ว่าไฮโดรโฟเบียคือโรคกลัวน้ำจะได้ยินไหม โรคกลัวน้ำคือโรคที่มันถ้าติดกับสุนัขเนี่ยก็จะเป็นโรคสุนัขบ้าเพราะฉะนั้นถ้าไปติดกับมุสลิมติดกับอิสลามก็จะบ้าตามอิสลามไปด้วยก็เลยสร้างสโลแกนขึ้นมาว่าอิสลาโมโฟเบียหลังจาก Islamic fundamentalist นี่คือแนวทางที่ต้องการที่จะบอกโลกว่าอิสลามน่ากลัวเหมือนกับสุนัข สุนัขก็คือสุนัขที่มันบ้า สุนัขที่ไม่สามารถแตะต้องได้เพราะมันบ้ามันจะติด มันจะเกิดโรคอย่างหนึ่งคือโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำเพราะฉะนั้น hydro คือน้ำ phobia คือกลัว hydro คือน้ำแต่อิสลามโมคืออิสลาม phobia คือกลัว อิสลามโมโฟเบียคือกลัวอิสลาม ทำยังไงเพื่อให้เกิดขึ้นให้มันเป็นเรื่องจริง ก็เลยสร้างสถานการณ์ต่างๆสร้างสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ก็คือ เอาสื่อมวลชนตะวันตก ไม่ว่าจะเป็น CNN นะบางคนว่า CNN ก็ว่า CNN CNN CNBC ABC BBC นะทั้งหมดนั้นคือสื่อมวลชนของยิวทั้งนั้นเลยอยู่เบื้องหลัง มาทำการเสนอข่าวให้กับโลกทั้งโลกได้ทราบว่า อิสลามมีความรุนแรงเกิดขึ้นในสื่ออย่างเช่นหนึ่งที่อุสตาซลีบอกก็คือสื่อฮอลลีวูด ถามว่าฮอลลีวูดของใครก็ของยิววอลต์ดิสนีย์ก็ของยิว ถ้าใครได้ดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งก็คือ โปเกมอนรู้จักโปเกมอนไหม โปเกมอนก็คืออัลลอฮ์บ้าความหมายของมัน โปเกมอน ตัวแค่นี้โล อัลลอฮ์บ้าความหมายของโปเกมอนนะโปเกมอนที่คนญี่ปุ่นทำแต่ภาษาไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่ภาษาอะไรแปลมาแล้วคืออัลลอฮ์บ้า ตัวแค่นี้โลโปเกมอนนะเพราะฉะนั้นสมัยหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2555 อาจารย์ก็เคยเขียนบทความเนี่ยส่งที่โรมาเนียให้เขาทราบว่าน้องๆที่ดูโปเกมอนที่ชอบโปเกมอนนักหนามันกับคนแปลกนะ ก็คือเราพยายามด่าอัลเลาะห์ และก็เมื่อคืน ได้เปิดอีเมล forward mail มาให้อาจารย์ก็คือนะ รองเท้าไนกี้มีชื่ออัลเลาะห์อยู่ที่ข้างๆอยู่ที่ไหนที่ส้นเนี่ย นี่แสดงว่าทราบเลย ถามว่าเขาทำทำไมเพื่อที่จะปลุกให้อิสลามนั้นเกิดความรุนแรงขึ้นมาปลุกให้เราว่าโอ้ไอ้ยิวท่านฉันจะไปเผาสถานทูตยิวฉันจะเนี่ยเป้าหมายของเขาต้องการให้เกิดขึ้นอิสลาโมโฟเบียไง ให้บอกว่าอิสลามเลวเลวยังไงเนี่ยอิสลามไปเผาสถานทูตสร้างภาพนบีมูฮัมมัดหัว ใช่ไหมเป็นหมู ใช่ไหมมีดาบสร้างภาพนบีมูฮัมมัดถือผู้หญิงสองคน เพื่อจะบอกว่านี่แหละอิสลาม อิสลามเป็นอย่างนี้ ให้คนทั่วโลกมองอิสลามไม่ดีและคนมุสลิมก็เกิดการตื่นตัวไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาฉันจะไปเผาสถานทูตของประเทศนั้นๆนี่แหละคือเป้าหมายของยิวซาอุดิส ยิวใช้สื่อในการทำลายล้างอิสลาม ฟุตบอล ทราบไหมว่าในเอเชียมีการวิจัยฟุตบอล ฟุตบอลในเอเชียเนี่ยเขาดูคนมุสลิมในประเทศอินโดนีเซีย 1,200 ล้านไม่ใช่120 ล้าน 1,200 จีนแล้ว ดูฟุตบอล และเวลาไหนอ่ะเขาจะถ่ายทอดดีที่สุดก็ช่วงที่เขาละหมาด ช่วงที่เขาละหมาดมักริบ ช่วงละหมาดซุโบฮ์ ก็มีการวิจัยว่าเราน่าจะเล่นช่วงนี้เพราะในเอเชียเนี่ยเขาดูช่วงนี้ เด็กปอนอที่บ้านอาจารย์เด็กปอนอ ช่วงซุโบฮ์ ไปดู ฟุตบอลที่ UBC ร้านน้ำชา UBC ดูเสร็จเขาอาจารย์ไปละหมาดด้วยกันไม่อยู่มาละหมาดเสร็จไปดูฟุตบอลต่อ นี่คือความสำเร็จของยิวไซออนิสต์ต้องการใช้สื่อในการครอบงำกีฬาเพื่อให้คนมุสลิมบอกว่ากีฬานั้นเป็นสิ่งที่ดีกีฬานั้นมันไม่ใช่เลวร้ายอะไรก็เลยดูกีฬาก็เล่นพนันไปไอ้ตรงนี้แหละที่ยิวต้องการ ถามว่ายิว ไซออนิสต์ถามว่าคริสเตียนทราบไหมอิสลามเป็นศาสนาที่ดีเขาทราบเพราะในไบเบิล พระเยซูได้กล่าวให้กับสาวกของท่านว่า ถ้าหากว่าไม่มีคนมาแทนฉันฉันจะจากโลกนี้ไปไม่ได้ในไบเบิลของคริสเตียนมาอ่านณเวลานี้มีถ้าไม่รู้ไปอ่านไบเบิลดู ในคัมภีร์ไบเบิลบอกอย่างนั้นในคัมภีร์พระเวทในไตรปิฎกก็บอก อานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่า หลังจากฉันแล้ว เจ้าจงตามบุคคลที่ขี่สัตว์สี่เท้าทางทะเลทรายนี่คือในไตรปิฎกพวกเราไม่อ่านหรอกเพราะว่าเป็นของพุทธศาสนาแต่ของอาจารย์มีหนังสือคริสต์ของคริสต์และของพุทธศาสนา ถามว่าอ่านทำไม อ่านเพื่อให้รู้ว่านี่คือของคริสเตียนนี่คือของพุทธ และก็สามารถจะบอกว่าไอ้ตรงนี้แหละคือสื่ออย่างหนึ่ง ที่จะ ชักจูงให้กับมุสลิมเข้าใจว่าในพุทธศาสนาก็บอกนะในศาสนาคริสเตียนก็บอกนะแล้วทำไมพวกนี้มันถึงไม่เข้าใจ จอร์จเบอร์นาร์ดชอว์นักบุรพคดีหรือโอเรียนตัลิสต์ เขาเป็นคนยิว ไม่ใช่คนมุสลิม และก็เป็นคนที่ประกาศ ในสื่อของเขา ในหนังสือคือสื่ออย่าง ถึงแม้จะเป็น one way communication ไม่ใช่ two way คนอ่าน